สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมนะคะ สถิติหวยที่ออกวันเสาร์ย้อนหลัง ยี่สิบ ปีด้วยกัน พร้อมกับเลขออกบ่อยแล้วก็เลขออกบ่อยแยกตามหลักนะคะ มาเป็นแนวทางงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดี๋ยวไปรับชมกันนะคะว่าเลขอะไรจะมาบ่อยกันบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทั้งช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทั้งช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของเลขออกบ่อยเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งหรือเลขบน ออกทั้งหมดสองครั้งได้แก่เลข หนึ่งสี่เก้า สามเจ็ดเจ็ด สี่ห้าสอง ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมดหนึ่งครั้งจะมีประมาณดังนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นเลขสามตัวพิกัดบนด้วยกันนะคะ ออกทั้งหมดหนึ่งครั้งก็อย่าลืมเซฟแคปเก็บไว้ได้สำหรับ เอฟ ซี ที่ชอบสถิตินะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นเลขออกบ่อยเลขท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งหรือเลขบน ออกทั้งหมดห้าครั้งได้แก่เลข เจ็ดเจ็ด ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมดสี่ครั้งได้แก่เลข ห้าสอง ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมดสามครั้งได้แก่เลขหนึ่งศูนย์ ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมดสองครั้งได้แก่เลข สองเจ็ด สองแปด สี่สาม สี่เก้า แปดห้า ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมดหนึ่งครั้งจะมีประมาณดังนี้นะคะ ก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้สำหรับสถิติหวยที่ออกภายใน ยี่สิบ ปีนะคะ ส่วนต่อมาเมื่อเรานำมาแยกตามหลักเรามาดูหลักร้อยกันก่อน เลขหนึ่งมาด้วยกันทั้งหมดสิบสามครั้ง รองลงมาค่ะเลขสามมาด้วยกันทั้งหมดสิบเอ็ดครั้ง รองลงมาค่ะเลขเก้ามาด้วยกันทั้งหมดเก้าครั้ง รองลงมาค่ะเลขสองเลขห้า มาด้วยกันทั้งหมดหกครั้ง รองลงมาค่ะเลขศูนย์เลขเจ็ดมาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้ง รองลงมาค่ะเลขสี่มาด้วยกันทั้งหมดสี่ครั้ง รองลงมาค่ะเลขหกเลขแปดมาด้วยกันทั้งหมดสามครั้งในส่วนของหลักร้อย ต่อมานะคะหลักสิบ เลขหนึ่งมาด้วยกันทั้งหมดสิบสี่ครั้ง รองลงมาค่ะเลขห้ามาด้วยกันทั้งหมดแปดครั้ง รองลงมาค่ะเลขสองเลขสามมาด้วยกันทั้งหมดเจ็ดครั้ง รองลงมาค่ะเลขหกเลขเจ็ดมาด้วยกันทั้งหมดหกครั้ง รองลงมาค่ะเลขสี่เลขแปดมาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้ง รองลงมาค่ะเลขเก้ามาด้วยกันทั้งหมดสี่ครั้ง รองลงมาค่ะเลขศูนย์มาด้วยกันทั้งหมดสามครั้งในส่วนของหลักสิบ ต่อมานะคะหลักหน่วย เลขหนึ่งมาด้วยกันทั้งหมดสิบเอ็ดครั้ง รองลงมาค่ะเลขหกมาด้วยกันทั้งหมดเก้าครั้ง รองลงมาค่ะเลขเก้ามาด้วยกันทั้งหมดเจ็ดครั้ง รองลงมาค่ะเลขสี่เลขห้าเลขเจ็ดมาด้วยกันทั้งหมดหกครั้ง รองลงมาค่ะเลขศูนย์เลขสองเลขสามเลขแปดมาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้งในส่วนของหลักหน่วย ต่อมานะคะจะเป็นรางวัลเลขท้ายสองตัวหรือเลขล่างออกทั้งหมดสามครั้งได้แก่เลขเก้าสอง ต่อมาค่ะออกทั้งหมดสองครั้งจะมีประมาณดังนี้ค่ะ ก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้นะคะสำหรับสถิติหวยที่ออกสองครั้งนะคะภายในยี่สิบปีที่ออกวันเสาร์ ต่อมาค่ะออกทั้งหมดหนึ่งครั้งนะคะจะเป็นข้อมูลเลขล่างเนาะ ก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้ค่ะ ส่วนต่อมาเมื่อเรานำมาแยกตามหลักเรามาดูหลักสิบกันก่อน เลขสี่มาด้วยกันทั้งหมดสิบเอ็ดครั้ง รองลงมาค่ะเลขเก้ามาด้วยกันทั้งหมดเก้าครั้ง รองลงมาค่ะเลขศูนย์เลขห้า มาด้วยกันทั้งหมดแปดครั้ง รองลงมาค่ะเลขสามมาด้วยกันทั้งหมดเจ็ดครั้ง รองลงมาค่ะเลขหนึ่งเลขหก มาด้วยกันทั้งหมดหกครั้ง รองลงมาค่ะเลขสองเลขแปดมาด้วยกันทั้งหมดสี่ครั้ง รองลงมาค่ะเลขเจ็ดมาด้วยกันทั้งหมดสองครั้งในส่วนของหลักสิบ ต่อมานะคะหลักหน่วย เลขสองมาด้วยกันทั้งหมดสิบครั้ง รองลงมาค่ะเลขห้ามาด้วยกันทั้งหมดเก้าครั้ง รองลงมาค่ะเลขหกมาด้วยกันทั้งหมดแปดครั้ง รองลงมาค่ะเลขสี่มาด้วยกันทั้งหมดเจ็ดครั้ง รองลงมาค่ะเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขแปดมาด้วยกันทั้งหมดหกครั้ง รองลงมาค่ะเลขสามมาด้วยกันทั้งหมดเจ็ดครั้ง รองลงมาค่ะเลขเก้ามาด้วยกันทั้งหมดสามครั้งในส่วนของหลักหน่วย ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสถิติหวยที่แอดนำมาฝากให้เนาะก็ส่วน เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบเลข เลขเด่นเลขดังสำนักไหนก็ลองเมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะนำมาแบ่งปันให้นะคะส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ